ชัยภูมิ ตัวแทนผู้ประกอบการจำหน่ายไข่ไก่และประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ วอนรัฐบาลช่วยเหลือหลังราคาไข่ไก่ปรับราคาสูงขึ้น ซึ่งอาจจะมาจากหลายปัจจัย ทั้งนี้จากการสำรวจของผู้สื่อข่าวและได้สอบถาม ร้านจำหน่ายไข่ไก่ที่ตลาดสดหมอน้อยชัยการ ตำบลบ้านเพชร อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นร้านของนายสุพจน์ ภิรมย์ชม ซึ่งเป็นร้านขายไข่ไก่ เนื้อหมู เนื้อไก่ ชิ้นส่วนไก่ ที่รับมาจากบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง ได้บอกว่าการค้าไข่ไก่ ชิ้นส่วนเนื้อหมู และไก่ขณะนี้ได้รับผลกระทบทั้งผู้จำหน่ายและประชาชนผู้บริโภคอย่างหนักในส่วนของตัวแทนจำหน่าย แบบตนเองและเพื่อนๆที่กระจายอยู่ในเขตอำเภอต่างๆ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสินค้าที่สั่งมาจากบริษัทแม่ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เลี้ยงไก่ไข่ ส่งเนื้อหมูและเนื้อไก่ ส่งสินค้าไม่ได้ตามจำนวนที่สั่งซื้อไป หรือไม่ได้ครบ มานานหลายสัปดาห์แล้ว เช่น ไข่ไก่ปกติเคยสั่งซื้อ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แผง ก็จะได้ไข่มาส่งเฉลี่ย สี่สิบถึงหกสิบ แผง สินค้าจำพวกเนื้อหมูและชิ้นส่วนไก่ก็เป็นในลักษณะเดียวกัน ทั้งนี้จากการสอบถามเอเย่นที่นำสินค้ามาส่ง ได้บอกว่าสาเหตุมาจากราคาอาหารสัตว์แพงขึ้นทุกชนิด รวมทั้งราคาน้ำมัน ภาคการขนส่ง และสภาพอากาศที่ร้อน ทำให้ผลผลิตทุกอย่างลดลง ไม่เพียงพอที่จะนำมาส่งให้ได้ครบตามจำนวนที่สั่งซื้อ ดังนั้นเมื่อสินค้าที่จัดส่งมีน้อย ทำให้ราคาขายไข่ไก่ มีการปรับราคาขายไข่ขึ้นแผงละ สิบ บาท เช่นไข่ไก่ขนาดเบอร์หนึ่ง จากปกติขายในราคาแผงละ เก้าสิบเจ็ด บาท ปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด บาท ไข่ไก่เบอร์สอง ปกติส่งที่ แปดสิบเจ็ด บาท ปรับเป็น เก้าสิบเจ็ด บาท รวมทั้งเนื้อหมูและเนื้อไก่ก็ปรับราคาสูงขึ้น ถึงแม้ราคาสินค้าจะมีการปรับราคาขายสูงขึ้น แต่ขณะนี้ผู้ประกอบจำหน่ายกลับไม่มีสินค้ามาวางจำหน่าย ส่วนประชาชนก็ไม่มีกำลังซื้อ เนื่องจากราคาขายมีการปรับราคาขึ้น ประชาชนผู้บริโภคก็ลดปริมาณซื้อลง เพื่อประหยัดเงินจึงอยากวอนให้รัฐบาลให้การช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการจำหน่ายไข่ไก่และประชาชนผู้บริโภค ส่วนเจ้าของร้านหฤทัยพาณิชย์ ซึ่งขายไข่ไก่และไข่เป็ดในตลาดอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิได้บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของราคาสินค้าเป็นไปตามกลไกของตลาด เมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลงเป็นของธรรมดา ชาวบ้านที่มาจับจ่ายซื้อไข่ไก่ที่ร้านและซื้อของในตัวเมืองก็ไม่เห็นมีใครบ่นว่าของแพงทุกคนก็ยอมรับสภาพได้ในช่วงที่มีภัยของโรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักและหันมาช่วยกันประหยัดมากขึ้นและรัฐบาลก็ยังดูแลอีกอยู่หลายโครงการที่ชาวบ้านได้รับ News24 สถานีประชาชน คำหอมชุมชน ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณรายงาน